สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมโตะและนั่นก็คือ Touhou LostWord นะครับ ที่เปิดมาด้วยการให้ดูตัวของซานาเอะเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะ เพราะว่าตัวของซานาเอะเองเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ได้จากการล็อกอินครบเจ็ดวันของผู้เล่นใหม่อยู่แล้วนะครับ แต่คือตั้งแต่ช่วงที่ผมเริ่มเล่นเกมนี้ตั้งแต่สมัยที่มันเปิดเซิร์ฟแรกๆอะนะครับ เวลาผมเห็นหน้านางทีไรผมก็รู้สึกแบบทำไมวะทำไม ทำไมนางต้องน่ารักกว่าเรมุของผมด้วยวะ คืออารมณ์ของผมตอนนี้เนี่ยมันเหมือนแบบ คนกำลัง จะตกเหวอะแต่ว่ามือข้างหนึ่งเนี่ยเกาะขอบเหวไว้อยู่อะแล้วไอ้ตรงก้นเหวอะก็เป็นตัวของซานาเอะส่วน บนขอบเหวนั่นอะก็เป็นมิโกะขาวแดงกำลังยืนอยู่แล้วก็มองมาที่ผมแบบประมาณประมาณว่าแบบ ไอ้หมอนี่นี่มันน่าสังเวชจังเลยนะอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วเนี่ยผมค่อนข้างอยากจะจริงจังกับเกมนี้นะครับแล้วก็อยากทำคอนเทนต์แบบแปลเนื้อเรื่องของเกมนี้ด้วยนะ ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับเพราะผมแบบอยากให้มีคนดูไงเพราะว่าอยากให้คนดูมาแบบบอกว่า ไอ้ที่แปลเนี่ยมันโอเคหรือเปล่ามันแปลแบบถูกไหมอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมเองก็อยากฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะ อ่าแล้วก็ตรงนี้หน้าจอหลักของผมเนี่ยก็ตั้งเป็นตัวของโยริฮิเมะไว้อะนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างจะเห่อนางนะครับผมเพราะว่าได้มาใหม่อะเนาะ คือด้วยความที่ว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยรวมถึงตอนนี้ด้วยเนี่ยผมก็ยังปั่นด่านอีเวนต์พอสมควรนะครับ ทำให้ตัวของเนื้อเรื่องหลักเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะได้เสพมากนักแต่ว่าพอจะไปเล่นอยู่บ้างนะทำให้ผมพอจะเข้าใจแล้วว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้มันค่อนข้างจะเล่นในเรื่องของอ่ามิติคู่ขนานอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวของโยริฮิเมะที่ผมได้มาอย่างเงี้ยก็เป็นโยริฮิเมะที่เหมือนจะมาจากอีกมิติหนึ่งนะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะครับตัวของโยริฮิเมะเนี่ยด้วยความที่ผมเองก็ไม่ค่อยจะรู้จักนางมากเท่าไหร่นักผมก็เลยลองไปหาข้อมูลมานะครับเขาบอกว่าโยริฮิเมะเนี่ยเป็นตัวละครที่ เป็นเหมือนลูกศิษย์ของเอรินนะครับก็คือ คนที่แบบโดนเนรเทศมาพร้อมกับคางูยะ แล้วก็รู้สึกว่านางอ่ะจะเป็นน้องสาวของโทโยฮิเมะนั่นแหละเพราะว่ามันจะมีบทพูดหนึ่งในเกมนี้อยู่ประมาณว่าเรียกโทโยฮิเมะว่าเนซามะอารมณ์แบบท่านพี่อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็บอกด้วยนะครับว่าตัวของโยริฮิเมะเนี่ยก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งใช้เล่นเลยนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่านางจะได้รับพลังจากพวกเทพมาเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนเรื่องนิสัยเนี่ยนางจะค่อนข้างเป็นคนที่สุขุมเยือกเย็นมาดเข้มซึ่งในตัวเกมนี้บทพูดแล้วก็น้ำเสียงของนางอ่ะก็ดูจะประมาณนั้นนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็จะมีมุมน่ารักของนางอยู่เหมือนกันนะอย่างเช่นประโยคนี้นะครับ
豊ね、豊ね、地上の猫ちゃんがいるよ。かわいいね。
いや、今のは。忘れてください。
โอเคก็ตามนั้นนั่นแหละนะครับ ก็เหมือนกับว่าตัวของ คนจากนครจันทราเองเนี่ย ก็น่าจะเป็นทาสแมวเหมือนกันนะ แล้วจริงๆวันนี้ที่อัดเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับว่าจะมีการอัปเดตเอาตู้ของ อุด้งแบบ อ่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเรียกว่าเวอร์ชันอะไร เขาจะเรียกว่า บี สาม มั้ง เออเนี่ยมันเป็นเหมือนมาจากมิติที่เรียกว่า บี สาม อะไรอย่างงี้มั้งนะครับ จะสุ่มให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะตัวละครจะโผล่หรือเปล่า เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จริงๆมันมีอ่าตัวของโยมุแบบเวอร์ชั่นแบบนี้ด้วยนะ แล้วแบบ ผมรู้สึกว่าโยมุแม่งโคตรเท่เลยอะคือแบบ ผมเองก็ชอบโยมุอยู่แล้วด้วยไง อืมด้วยความที่นางน่ารักนะครับ เป็นคนสวนที่ ดูดีเลยอะเหมาะกับการมาเอามาเป็นไวฟูมาก เฮ้ยโผล่มาหนึ่งคนว่ะ อ๋อ คนนี้ผมไปจำชื่อมาใหม่แล้ว ชื่อวาคาซากิฮิเมะนะครับ ไม่ใช่วาคาฮิเมะนะ ผมจำผิด จริงๆ ไอ้พวกการ์ดพวกนี้เนี่ย มันจะมีดูแบบข้อมูลด้วยนะครับ เป็นแบบ มันจะเขียนว่าอะไรยังไงอ่ะ อุ้ยห้าดาวใหม่อ่ะ เป็นซุยกะกับ ชื่ออะไรนะ โฮชิคุมะยูกิหรือเปล่า มาอีกแล้ว อาร์ คิว ใหม่แล้ว หรือว่าใบนี้เป็น อาร์ คิว วะเนี่ย เฮ้ย เหมยหลิง <laughs> ก็โอเคอยู่นะ ได้ให้คนเฝ้าคฤหาสน์มารแดงมาแทนนะครับแหม โอเคก็จริงๆเนื้อหาหลักของเราวันนี้เนี่ย ผมกะว่าจะมา ลองเล่นลองทำแบบเป็นเหมือนให้ดู gameplay ของเกมนี้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าอ่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเกมนี้มันเป็นอะไรยังไงเนาะผมก็เลยขอแทรกอะไรมาก่อนตอนต้นคลิปนะครับ จริงๆมันแทบจะไม่ใช่ต้นคลิปมันอาจจะครึ่งท่อนคลิปแล้วด้วยซ้ำนะ แต่ผมก็จะพูดในสิ่งที่ผมพอจะเข้าใจแล้วกันนะครับ ก็มันจะออกมาเป็นยังไงก็ลองไปดูกันแล้วกันนะ โอเคก็โหมดที่ผมจะเล่นเนี่ยจะเป็นตัวของโหมดไดรี่นะครับ แล้วก็จะเป็นระดับเลเวลยี่สิบนะ พอเราเลือกด่านเสร็จเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นอ่าหน้าจอเตรียมพร้อมก่อนเข้าไปต่อสู้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดที่ตรง Set Party ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะจัดตี้ใหม่นะครับผม หรือเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ก็ได้นะ อาจจะกดเลือกตัวละครได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมขอใช้เป็นเซตนี้เนี่ยแหละ เราก็จะมีตรงด้านขวานะครับ ก็จะเป็นเหมือนข้อมูลของด่านนะ ว่าเราสามารถเคลียร์ตัวของด่านนี้ได้เท่ากี่ดาวแล้ว แล้วก็มีทั้งหมดกี่ wave ใช้ควรใช้เลเวลของตัวละครประมาณเท่าไหร่ในการลงด่านนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลของที่ drop นะ เราสามารถกดเข้ามาที่คำว่า strategy ตรงนี้ได้นะครับ มันจะบอกเป็นเหมือนกับว่าถ้าเราใช้ตัวละครประเภทนี้หรือธาตุนี้นี้เนี่ย มันจะค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพในการเคลียร์ด่านนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เป็นค่า cost เนี่ย มันเป็นเหมือนกับการใช้อ่าไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน Spirit P เหรอ นั่นแหละ มันเป็นเหมือนกับค่าที่เอาไว้ใช้ในการลงด่านนะครับ โอเค ก็กด Battle เลยนะ ตอนหน้าจอโหลดเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยมันมีเขียนถึงฮาคุเกียวคุโระนะครับ คืออะไรวะ อ่านไม่ทัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของการต่อสู้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้จะใช้ท่าไม้ตายอะไรยังไงนะครับ ซึ่งท่าโจมตีเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณสองประเภทนะครับ ประเภทแรกเนี่ยผมจะขอเรียกว่าเป็นการโจมตีธรรมดาแล้วกันนะครับ ซึ่งการโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบนะครับ ก็คือ Spread Shot กับ Focus Shot นั่นเองนะ ตัวของ Spread Shot เนี่ยผมเคยเห็นผ่านๆตาว่ามันการใช้ท่า Spread Shot เนี่ยมันมันจะได้ตัวของค่า Spirit Power ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือไอ้ตัวสีแดงๆตัวนี้นะครับ ไอ้ค่า Spirit Power อะไรเนี่ย ที่พอกดแล้วเนี่ยท่าโจมตีมันจะแรงขึ้นนะครับ ส่วนไอ้ท่า Focus Shot เนี่ยผมเข้าใจว่าผมเข้าใจเอาเองนะว่ามันน่าจะเป็นท่าโจมตีที่ค่อนข้างจะแรงกว่าไอ้ตัวของ Spread Shot นะครับ ส่วนท่าโจมตีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือท่าโจมตีที่เรียกว่า Spell Card นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าอันนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่า พอใช้แล้วมันจะหมดไปนะครับ ไอ้ท่า Spell Card เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนอ่าท่าโจมตีเป็นเหมือนท่าไม้ตายของตัวละครอะไรอย่างนี้แหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นในตัวเกมภาคหลักที่เป็นแบบแนว Hell Bullet เนี่ย มันก็จะเป็นเขาก็จะเรียกว่าเป็น bomb อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ในตัวเกมนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีระบบแพ้ทางธาตุอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เราสามารถดูได้ว่าตัวศัตรูเนี่ยแพ้ทางธาตุไหนนะครับ อย่างเช่นตัวไอตัวส้มๆตัวนี้เนี่ยมันจะแพ้ธาตุไฟนะครับ แต่ว่าจะต้านทานต่อธาตุดินนะ หรือกดมาที่ตัวของตัวแดงๆตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันแพ้ทางตัว มันจะแพ้ทางธาตุน้ำนะครับ แล้วก็จะต้านทานธาตุไม้นะ ซึ่งตัวของท่าโจมตีเราเนี่ยมันก็จะบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าท่าท่าโจมตีท่านั้นๆเนี่ยมันเป็นธาตุอะไรยังไงนะครับ รวมถึงพวกท่า spell card ด้วย แล้วก็อย่างที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับ พอเรากดใช้อ่าตัวของ Spirit Power เนี่ย มันก็จะได้ตัวของ บางท่าเนี่ยมันจะมีธาตุเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อย่างเช่นอ่าตัวของอันนี้เนี่ยจะมีธาตุพระจันทร์โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ หรือเราสามารถกดค้างที่ท่าได้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าอ่าพอเราใช้ Spirit Power เพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันจะ อ่า มีธาตุอะไรโผล่ขึ้นมาเพิ่มบ้างนะครับ ซึ่งตัวของ Spirit Power เนี่ยมันสามารถกดใช้สูงสุดได้ สาม ขั้นนะ รวมถึงพวกท่า spell card ด้วยนะครับ มันก็จะสามารถกดดูได้นะครับ ว่ามันจะมีท่าไม้ตายเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวของ Spirit Power มากกว่านี้ อย่างเช่นตัวของ ท่านี้ของอ่าโยริฮิเมะเนี่ยมันก็จะมีท่าธาตุพืชโผล่เข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าสามารถใช้ตัวของ Spirit Power ได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ อย่างต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของอ่า Grace นะครับผมซึ่งมันเป็นอ่า เหมือนการเปิดโล่นะครับ ก็คือจะป้องกันการโจมตีของศัตรูได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวของ เกมนี้เนี่ย การออกท่าโจมตีของแต่ละคนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่า agility ค่าความเร็วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีค่าความเร็วเยอะคนนั้นเนี่ยก็จะออกท่าได้ก่อนนะครับผม ส่วนถ้าเกิดใครเนี่ย มีค่าความเร็วที่น้อยนะครับ มันก็จะออกท่าทีหลังนะครับผม อันนี้รวมถึงศัตรูด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเร็วกว่าเรา มันก็จะออกท่าโจมตีก่อนเรานะครับ แล้วมันก็จะมีในส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็คือการใช้ skill นะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมี skill ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวของโยริฮิเมะเนี่ยจะมีการอ่า เพิ่มค่า Spirit Power ของตัวเอง ศูนย์จุดห้า ด้วยนะครับ เป็นการเติมเพิ่มเข้ามานะ แล้วก็มีอ่า buff ค่าโจมตีหยางให้กับ ปาร์ตี้ของเรา หนึ่ง ขั้นด้วยนะครับ เป็นเวลา สอง turn แล้วก็จะมีแบบว่า เพิ่มหลบหลีกให้ตัวเอง สอง ขั้นเป็นเวลา สาม turn อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมขอเล่นแบบ ไหลลื่นไปเลยแล้วกันนะ อ่า แล้วก็มันสามารถกดเปลี่ยนตัวได้นะครับ แต่ว่าการกดเปลี่ยนตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแล้วเราเราต้องการจะเปลี่ยนกลับมาเป็นตัวละครตัวเดิมเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาสี่ turn นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็นตัวละครตัวเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะยังไม่ขอเปลี่ยนตอนนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการใช้ spell card นะครับ คือนางก็จะพูดอะไรของนางออกมาเนี่ยแหละ ผมก็แปลให้ไม่ได้นะ เพราะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษพอนะครับ คือจริงๆมันจะมีเสียงด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ผมลืมเปิดเสียง เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันตอนตอนเปิดคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันจะแบบรบกวนการพูดของผมนะครับ คือผมจะไม่มีสมาธิอ่ะ เข้าใจไหม อันนี้ตายรอบเดียวเลยไหม ไม่นะ แต่ว่าไอ้ตัวแรกที่โยริฮิเมะจัดเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ อันนี้ลูน่าชายเนาะ น่ารักดีอยู่เหมือนกันนะ ไซเลนสตอม อันนี้มันเป็นเหมือนจุดเด่นหนึ่งของเกมนี้เลยนะ สมัยช่วงยุคแรกๆอ่ะ เพราะว่าเขาบอกว่า Touhou เนี่ยมันเด่นในเรื่องของการตั้งชื่อให้กับท่าไม้ตายให้กับบอมเนี่ยแหละ เออ โอเคก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวละครให้ดูแล้วกันนะครับ แบบสลับเอาโยริฮิเมะออกแล้วก็เอาตัวของนิโทริเข้านะ ซึ่งการสลับตัวแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีมีการ buff มีการอะไรด้วยนะครับ เพราะมันเป็นความสามารถของตัวละครแต่ละตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกมันก็จะมีผลอะไรยังไงต่างต่างกันออกไปนะครับผม ทำไมนิโทริมันดูตีเบาๆวะ เฮ้ยอันนี้ใช้ได้สองขั้นเลยนะ ไหนแม่งดูดูทำไมมันดูมันเท่ๆอย่างนี้ด้วย นิโทรินี่เป็นกัปปะนะครับ นี่โคตรเท่เลยว่ะ โอเคจบเลยครับ แหม มีการดีใจด้วยนะ แม่งเอ้ย สามารถกด save replay ได้ด้วยนะครับ แบบประมาณว่าถ้าเราลงด่านรอบต่อไปอ่ะ เราก็สามารถใช้รูปแบบการเล่นแบบนี้เพื่อกดเพื่อให้มันเล่น auto แบบนี้ได้นะครับ ผมก็ save replay ไปเลยกัน โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีตรงไหนที่ผิดพลาดหรือว่ามีข้อมูลที่ต้องการจะเสริมเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนนะว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม